ตอนนี้มาทดลองเล่น Azzenka นะคะทุกคน ขออนุญาตอัดคลิปนะคะ พอดีไม่อยาก stream แล้วเหนื่อย ขออัดคลิปแทนแล้วกัน อีซี่มันเอา อีซี่มันจะเอา <coughs> นะคะ เราจะออกไปเจาะเกาะก่อนแล้วกัน
แม่
อืม
เพื่อนหนูก็เป็นชื่อที่ดีมากอ่ะ
เออเออเออ
เพื่อนอะมีปีเรียน
อย่าไปคิดใครดีเลย เดี๋ยววันหนึ่งเขาไม่ดู ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง เออดีแล้ว ดีดีดี
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
นะ เอาเนี่ยไปใส่ถุงขยะ หลังบ้านใส่
An enemy has been defeated.
ดีๆเด้อ จะใส่ถุงแล้วใส่ดีๆนะ เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
รวมตัว
ขี้เกียจบรรยายคลิปเนี้ย
เอานี่ไปใส่ไว้ก่อนนะแล้วไปใส่
ไม่รู้จะบรรยายอะไรฉันไม่รู้จัก skill ของ Azzenka
เดี๋ยวรอหมูนึ่งก็ไป
The weak
ยังทำแหนมหมูอ่ะ
wither under the desert.
มันจะเป็นแหนมหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
ไปโลด
พุ่มไม้ด้วย
มันจะแซ่บหรือเปล่าไม่รู้
Watch your step.
ถ้าทำแหนมหมูสำเร็จนะ
อ้าว ตายเฉย
อร่อยที่ทำกับหัดทำกับข้าวขายได้
Sky high.
แล้วก็ทำโอ้โหหมดของเรา แกงเปิดแกงอะไรพวกเนี้ยทำ
เออ ฟิลิมาเหรอ
ได้เลยไม่พร้อม
Life is all
ไม่มา
skill ultimate ยังไม่พร้อม ได้เลย
อ้าย
โอ้
ถอย
ขิด
ยทำไมไม่หิวข้าวเลย
ถอยก่อน
โอ้คนนั่งฟังหลวงพ่อบรรยายเพียบเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วยได้เลยระวัง
นี่ไง
เกือบตุยละ
Enemy has been defeated.
เป็นของฉัน
พูดทำไมแค่หายแล้ว
โอ๊ย
Enemy.
เขาขายแป๊บเดียว หายไปแล้ว
เกือบขิดแล้วอะ
เขาไม่มีฟัง
เรา
ถูกโจมตี
แล้ว ปวดไปเถอะไม่มีแล้ว ฟังหลวงพ่อบรรยาย
Your tower has been destroyed.
นะ
skill
Your tower has been destroyed.
ยังไม่พร้อม ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่ รวมตัว
วาร์ปนานชิบเป๋ง
ไปกันบ้านก่อน
กว่าจะวาร์ปได้แต่ละทีทุกคน
Wither under the desert.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เออ
skill ultimate ได้เลยไม่พร้อม
Are you lost, traveler?
ร้อยแตก
ถอย
Ultimate. Enemy double kill.
มันลำว่ะ
Onslaught.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been
ถอยก่อนถอย
พ่อก็ใช้สายสไลด์
Watch your step.
มันก็ไม่ค่อยแรงแรง late game ไม่ได้เลย
Just a mirage.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไป
ไม่อยากเล่น Azzenka เลยแต่จะเอามาลองนะคะทุกคนฝึกเล่น Azzenka คลิปนี้
Water is much sweeter in the desert.
Your tower has been destroyed.
พ่อแม่ให้ตังค์
โจมตี
Envelop.
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ของหนู
ultimate ยังไม่พร้อม
เออตังอยู่ในกระเป๋ายายเป็นของใคร ของยาย พอยายให้ไปปุ๊บของหนูแล้วเอาคืนไม่ได้แล้วให้
Ultimate.
ใช่ไหม
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
The weak wither under the desert sun.
รวมตัว
Bloodbath.
ไม่แค่คลิปกันซะแล้ว
พอยาย
น้อย
Destroyed a tower.
เรียกคืนคืนยาย
Watch your step.
ใช่ไหมที่ยายบอกอยู่เนี่ยจริงไม่จริงอ่ะ
ถอย
Are you lost, traveler?
Onslaught.
Watch your step.
Dominating.
โอ้ยหลุด
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
Shut down.
Skill ultimate
Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย ได้เลย ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
จะคิดเอาเมื่อกี้
ได้เลย skill ultimate
เลยต้องล็อกกลับบ้านก่อน
ยังไม่พร้อม
ไปก็ได้
โจมตี
มันยาเยอะ
Shut down.
ขอโทษด้วย
Water is much sweeter
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
น้ำสบายกว่าเยอะเลย
กำลังรอเกิด ได้เลย
น้ำสบายกว่าเยอะเลย
เอ่อ อันไหน
ใหม่คุณทะเล เดี๋ยวกลับมาหานะ
ไม่ได้
Destroyed a tower.
กำลังรอเกิด
Wither under the desert sun.
กำลังรอเกิด
Watch your step.
ได้เลย โจมตี
Quicksand.
Ultimate.
HP เหลือน้อยแล้ว
คอมโบอะไรวะเนี่ย
กลับบ้านก่อน
อือเอโซ อ๋อ
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate เลยยังไม่พร้อม
Are you lost?
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate
An enemy has been defeated.
ยังไม่พร้อม โจมตี
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated. Dominating. Ultimate.
จบ เราเล่น Azzenka ก็ไม่ได้เร็ว ไม่ได้แย่ มันก็แรงอยู่ แต่ไม่รู้ว่าช่วง late game จะแรงมากขนาดไหนนะคะ อันนี้แค่ทดลองช่วง ไหนวะจำไม่ได้ ไม่ดู เวลาในเกม แต่ก็แรงใช้ได้แหละ
ไปค่ะ แล้วกัน
แรงจัดๆ ออกสองโอ้ฝั่งเขาออกสอง โอเคเขาเข้าใจ เอโซนักแบกนะเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่กดยอมแพ้ <laughs> นะคะ เขามาด้วยกันมาเนี่ยคิสซี่กับ ทีเคเต้าเฮียวเนี่ย ออกไปด้วยกันเลย
เลือกที่ หาที่ นะคะฝ่ายไทยจะชนะ แล้วฝ่าย
เฮ้อ
ที่ฝ่ายไทยนะคะ ฝ่ายที่
โอเคค่ะ ไปค่ะทุกคน บ๊ายบาย